ต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ไง ฮ่า ไง ฮ่า ฮ่า ย่า ย่า อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
First blood!
ฮ่า เย้ย ย่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ได้เลย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
สอง หนึ่ง
Dragon and Slayer
ลุยแล้วนะ
appeared.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ฮ่า
ลุยแล้วนะ
ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Dragon has been defeated.
ฮ่า ลุยแล้วนะ อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated!
ไง ย่าไร้ตัวตนไร้ฮ่า
An enemy has been defeated.
ย่า ฮ่า
You have defeated an enemy!
ไง ลุยแล้วนะ สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อยู่ด้วยกันก่อน ย่า อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ย่าไง อยู่ด้วยกันก่อน
สอง มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ฮ่า เฮ้ย
ถอยก่อน
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไร้ตัวตนไร้ต้นเสร็จฉันละ ไง ลุยแล้วนะ
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฮ่า
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ อยู่ด้วยกันก่อน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา
ขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
สอง
อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy
รวมกันเราอยู่ อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า ลุยแล้วนะ เฮ้ย ย่า ฮ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Your tower has been destroyed.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
Your team has destroyed a tower.
โจมตี เอนิก super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่ถึงระดับนี้
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
ฮ่า ลุยแล้วนะ ไง ไง
Holy Dragon has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย ข้างบนนี้ ลุยแล้ว นะ
You have defeated an enemy. Double kill.
ย่า ฮ่า
An enemy has been defeated.
ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
ย่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ลุยแล้วนะ ย่า
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย ฮ่า
Ultimate! Shut down!
ขอโทษด้วย
ย่า
An ally has been defeated. An ally has been
ไร้ตัวตน
ขอโทษด้วย
defeated.
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
โจมตีป้อมศัตรูแล้วใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ย่า ฮ่า ย่า ฮ่า ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
Your team has destroyed a tower. Ultimate!
เสร็จฉันละ เฮ้ยฮ่า
Onslaught!
ย่า ย่า
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill!
รวมกันเราอยู่ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
An ally has been defeated.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ฮ่า ไง
You have defeated an enemy. Double kill.
อยู่ด้วยกันก่อน เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮ่า ฮ่า เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ย่า
You have defeated an enemy.
ข้างบนนี้ บุกทะลวง
Enemy ultimate.
ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
ช่วยดู นาครอส
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Shut down.
ช่วยดู นาครอส
ย่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An ally has been defeated.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ยังบินไม่ถึงระดับตรงนี้คือพื้นที่ของ เอ็มวีพีเท่านั้น
เสร็จฉันละ ลุยแล้วนะ
เก่งใช่ไหม
ย่า
You have defeated an enemy.
ย่า
ลุยแล้วนะ
จงสัมผัสพลังจาก เอ็ม วี พี ตัวจริง
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ระวัง Dark Slayer ให้ที ได้เลย
ไง
Infinite Slayer has been defeated.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอย่า
มาเริ่มเต้นรำกัน
ถอย ได้เลย
วิธีเล่นแบบ เอ็ม วี พี
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ถอยขอโทษด้วย
Enemy double kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Defeat.